ขอเจริญพรมายังญาติโยมผู้ฟังทุกท่าน วันนี้รายการฟังธรรมะจากพระไตรปิฎกก็ได้กลับมาพบกับญาติโยมผู้ฟังอีกเช่นเคย เป็นประจำทางสถานีวิทยุแห่งนี้ในวันเวลาเดียวกันนี้ สำหรับวันนี้อาตมาภาพพระปริญญาปริญญาโนเป็นผู้มาทำหน้าที่ ในการบรรยาย ช่วงนี้อาตมาก็ นำเรื่องของ อานิสงส์ของการรักษาศีลห้ามาบรรยายให้ญาติโยมได้ติดตามรับฟังกันอยู่นะก็คงจะ ใกล้จะจบแล้วนะ เรื่องของศีลห้าเนี่ย อาตมาก็พยายามโยมที่จะนำพระสูตรต่างๆที่พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงแสดงอานิสงส์ของการรักษาศีลเนี่ย อาตมาอยากให้ญาติโยมผู้ฟังทุกคนรักษาศีลได้โยมเพราะว่าศีลนั้นมันทำให้สังคมสงบสุข ร่มเย็นนะไม่ต้องมีการเบียดเบียน ไม่ต้องมีการเบียดเบียนทำลายซึ่งกันและกันโยมสังคมเราที่ไม่มีความสุขก็เพราะขาดศีลนะ เพราะศีลแปลว่าความเป็นปกติศีลแปลว่าความไม่ล่วงละเมิดโยม ในปัจจุบันชาตินี้สังคมก็ร่มเย็นเป็นสุขแล้วก็เป็นบารมีธรรมให้กับตัวเราเองด้วยนะศีลเนี่ยเป็นบารมีธรรมเป็นบุญเป็นกุศล เป็นบันไดให้ถึงสุคติโลกสวรรค์ บันไดให้เกิดความสุขบันไดให้ถึงพระนิพพานเนี่ยนะ ทีนี้โยมวันนี้โยมมาฟัง วิทัตตสูตรโยม อยู่ใน อังคุตตรนิกายอัฏฐกนิบาตธรรมะหมวด8ว่าด้วยอานิสงส์ของการรักษาศีล นะ อันนี้เป็นศีล8นะโยมนะแต่ว่าศีล8นั้นก็ กุมเอา ศีล5เข้าไปด้วยโยมนะ เดี๋ยวเรื่องข้อความจะเป็นอย่างไรโยมลองฟังดูนะดูก่อนภิกษุทั้งหลายอุโบสถประกอบด้วยองค์8ประการ บุคคลเข้าอยู่แล้ว มีผลมากมีอานิสงส์มากมีความรุ่งเรืองมากมีความแพร่หลายมาก และอุโบสถประกอบด้วยองค์8ประการอันบุคคลเข้าอยู่แล้วอย่างไรมีผลมากมีอานิสงส์มาก มีความแพร่หลายมาก ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย อริยสาวกในธรรมวินัยนี้ตระหนักชัดดังนี้ว่า พระอรหันต์ทั้งหลายละปาณาติบาตงดเว้นจากปาณาติบาตวางท่อนไม้ วางศาสตรามีความละอายเอื้อเอ็นดูอนุเคราะห์เกื้อกูลต่อสรรพสัตว์อยู่ตลอดชีวิต แม้ในวันนี้เรา ในวันนี้แม้เราก็ละปาณาติบาตงดเว้นจากปาณาติบาตวางท่อนไม้วางศาสตรา มีความละอายเอื้อเอ็นดูอนุเคราะห์เกื้อกูลต่อสรรพสัตว์ตลอดคืนและวันนี้ เราชื่อว่ากระทำตามพระอรหันต์ทั้งหลายแม้ด้วยองค์นี้ และอุโบสถจักชื่อว่าเป็นอันเราเข้าอยู่แล้วอุโบสถประกอบด้วยองค์ที่หนึ่งนี้แล อันนี้ ท่านให้เรามาพิจารณานะว่าพระอรหันต์ ทั้งหลายโยมทั้งหลายทั้งปวงเลยว่างั้นเถอะ พระอรหันต์นี้ท่านจะไม่ฆ่าสัตว์โยมท่านไม่ฆ่าสัตว์ตัดชีวิต จนกระทั่งชีวิตของท่านจะนิพพานนั่นแหละโยมคือว่าท่านมีความละอายต่อบาปนะ ท่านมีความละอายเอื้อเอ็นดูสงสารอนุเคราะห์สัตว์ทุกชนิดโยมตั้งแต่มดตัวเล็กๆไปถึงสัตว์ใหญ่ๆมีช้างเป็นต้นโยมท่านก็จะไม่ฆ่า ชีวิตของท่านอยู่ด้วยความมีเมตตากรุณาสงสารต่อสัตว์ผู้อื่นอยู่ทีนี้เราก็มาคิดว่าวันนี้ เป็นวันอุโบสถเนี่ยเราน่าจะเว้นจากการฆ่าบ้างนะ เว้นจากปาณาติบาตเราวางท่อนไม้วาง สัตตามีความละอายเอื้อเอ็นดูเหมือนกับพระอรหันต์ดีไหมเนี่ย คือมาฝึกเป็นพระอรหันต์สักวันหนึ่งคืนหนึ่งโยม พอเรามาคิดได้อย่างนี้เราก็จะขอทำตามพระอรหันต์โดยการไม่ฆ่าสัตว์เนี่ยเมื่อเราคิดอย่างนี้ แล้วไม่ฆ่าสัตว์สมาทานองค์อุโบสถศีลเนี่ยชื่อว่า อุโบสถเราได้อยู่แล้ว อุโบสถเราได้เข้าอยู่รักษาแล้วเป็นการรักษาอุโบสถได้ในองค์ที่หนึ่งนะโยมนะ ทีนี้ ข้อต่อมาโยม ดูก่อนภิกษุทั้งหลายอริยสาวกในธรรมวินัยนี้ตระหนักชัดดังนี้ว่าพระอรหันต์ทั้งหลาย งดเว้นจากอทินนาทานนะก็ไปยันใหญ่เลยโยมตรงนี้นะ คือพระอรหันต์ท่านไม่ลักทรัพย์ พระอรหันต์ท่านไม่ประพฤติใน สิ่งที่ไม่ใช่พรหมจรรย์นะคือชีวิตคู่ เกี่ยวกับเรื่องของเมถุนธรรมชีวิตคู่นะ ท่านก็ไม่มี พระอรหันต์ท่านไม่พูดปด พระอรหันต์ท่านไม่ดื่มสุราเมรัยอันเป็นที่ตั้งแห่งความประมาทพระอรหันต์ท่านไม่บริโภคอาหารในเวลาวิกาล พระอรหันต์ท่าน ไม่ ประดับตกแต่งด้วยเครื่องผัดเครื่องทาเครื่องย้อม ท่านไม่ดูไม่ฟัง ในสิ่งที่เป็นข้าศึกต่อกุศลท่านไม่นอนบนที่นอนสูงใหญ่นะโยมเนี่ยพระอรหันต์ท่าน เรียกว่ารักษาโบสถศีล หรือมีศีลแปดทั้งหมดนี้แหละ นะบริบูรณ์บริสุทธิ์บริบูรณ์ตลอดชีวิตของท่าน ในวันนี้ท่านก็ให้เราน้อมมาใส่ตัวว่าในวันนี้แม้เราก็ ละอทินนาทาน นะไม่ลักของเขา ละสิ่งที่ไม่ใช่พรหมจรรย์ นะคือเมถุนธรรมชีวิตคู่นี่เราไม่ไปทำ ละการพูดปดละการดื่มสุราเมรัย ละอาหารในเวลาวิกาล แล้วก็ ละการนั่งละการประดับตกแต่งด้วยเครื่องผัดเครื่องทาของหอมเครื่องลูบไล้ การทัดทรงดอกไม้การดูการฟังการขับร้อง อันเป็นข้าศึกต่อกุศล ละการนั่งนอนบนที่นอนสูงใหญ่เนี่ย เราก็คิดอย่างนี้นะ งดเว้นจากการนั่งนอน งดเว้นจากการนั่งการนอนนั้น งดเว้นจากการนั่งการนอน ที่นั่งที่นอนอันสูงใหญ่สำเร็จ การนั่งนอนบนที่นั่งที่นอนต่ำหรือบนเตียงหรือ เครื่องลาดด้วยหญ้าตลอดชีวิตอันนี้พระอรหันต์นะโยมนะ อันนี้พูดถึงพระอรหันต์ทีนี้ท่านก็ให้น้อมมาว่าเราควรทำอย่างนั้นตลอดวันหนึ่ง วันหนึ่งและคืนหนึ่ง ชื่อว่าเราทำตามพระอรหันต์ ทั้งหลาย แม้ด้วยองค์นี้ และอุโบสถจักชื่อว่าเป็นอันเราเข้าอยู่แล้ว อุโบสถประกอบด้วยองค์ที่8นี้ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย อุโบสถ ประกอบด้วยองค์8ประการบุคคลเข้าอยู่อย่างนี้แล จึงมีผลมากมีอานิสงส์มากมีความรุ่งเรืองมากมีความแพร่หลายมาก อันนี้ก็คือศีล8นั่นเองโยมศีล8ศีลอุโบสถที่เรารักษากันในวันพระ วันอุโบสถ8ค่ำ14ค่ำ15ค่ำนะ ศีล8มีอะไรบ้างญาติโยมก็คงจะพอรู้แล้วนะ อาตมาไม่อธิบายละเอียดนะตรงนี้เพียงแค่จะ เอาเนื้อความโดยสรุปว่าการรักษาศีล5ได้แล้วก็เพิ่มอีก3ข้อ เพิ่มอีก3ข้อเป็นอุโบสถศีลคือศีล8เนี่ย ถ้าใครสามารถรักษาได้เนี่ย จะมีอานิสงส์มากมายอย่างไรอาตมาต้องการให้ญาติโยม ได้มองเห็นอานิสงส์ตรงนี้นะ ส่วนเรื่องรายละเอียดศีล8มีอะไรยังไงเนี่ยญาติโยมก็ค่อยศึกษาอีกทีนึงหรือบางคนอาจจะเข้าใจหมดแล้วก็ไม่เป็นไร ทีนี้อุโบสถประกอบด้วยองค์8ประการบุคคลเข้าอยู่แล้ว มีผลมากมีอานิสงส์มากมีความรุ่งเรืองมากมีความแพร่หลายมากเพียงไรที่ว่าอานิสงส์มากมากขนาดไหนโยม ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เปรียบเหมือนพระราชาเสวยราชดำรงอิสรภาพและอธิปไตย ในชนบทใหญ่ๆ16รัฐ มีรัตน7ประการมากมาย เหล่านี้คือ อังคะมคทกาสีโกศลวัชชีมัลละเจตีวังสกุรุปัญจาลมัชฌะสุรเสนะ อัสสกะอวันตีคันธาระกัมพูชะ การเสวย การเสวยราช ดำรงอิสรภาพและอธิปไตยของพระราชานั้น16แคว้นนะโยมนะเป็นใหญ่ถึง16แคว้นเนี่ย มีอิสรภาพมากมายอธิปไตยมากมายขนาดนั้น ย่อมไม่ถึงเสี้ยวที่16แห่งอุโบสถ ที่ประกอบด้วยองค์8ประการ ข้อนั้นเพราะเหตุไร เพราะราชสมบัติ ของมนุษย์ เป็นเหมือนของคนกำพร้า เมื่อเทียบกับสุขอันเป็นทิพย์ เนี่ยโยม แม้จะมีมากนะแต่เมื่อเปรียบเทียบกับสุขอันเป็นทิพย์เนี่ยทรัพย์สมบัติของมนุษย์ถือว่าเล็กน้อยโยมเล็กน้อยมาก ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย50 ปีมนุษย์เป็นคืนหนึ่งวันหนึ่งของเทวดาชั้นจาตุมหาราช30 ราตรีโดยราตรีนั้นเป็นเดือนหนึ่ง12 เดือนโดยเดือนนั้นเป็นปีหนึ่ง500 ปีทิพย์โดยปีนั้น เป็นประมาณอายุของเทวดาชั้นจา ตุมหาราช ดูก่อนภิกษุทั้งหลายข้อที่บุคคลบางคนในโลกนี้จะเป็นหญิงหรือชายก็ตาม เข้าอยู่อุโบสถอันประกอบด้วยองค์8ประการแล้วเมื่อตายไปพึงเข้าถึงความเป็นสหาย แห่งเทวดาชั้นจาตุมหาราชนี้เป็นฐานะที่จะมีได้ เนี่ยโยม รักษาอุโบสถ รักษาศีล5ได้แล้วก็บวกกับศีลอีก3ข้อนะคือ ไม่บริโภคอาหารในเวลาวิกาลนะไม่ดู ไม่ฟังการ ขับร้องการประโคมนะเรียกว่าดูหนังฟังเพลงว่างั้นเถอะเราไม่ดูหนังฟังเพลง เราไม่ประดับตกแต่งแล้วก็ไม่นั่งนอนบนที่นอนที่นั่งอันสูงใหญ่นี่ เราเพิ่มไปอีก3ข้อนะ เนี่ยเรารักษาแค่วันเดียวนะโยมนะ รักษาโบสถศีลแค่วันเดียวนะยังมีโอกาสที่จะเกิดในสวรรค์ชั้นที่1คือสวรรค์ชั้นจาตุมหาราชิกามีอายุถึง500 ปีทิพย์โยม วันหนึ่งคืนหนึ่งของเราเนี่ย ท่านบอกว่า50 ปีของเรานะเท่ากับวันหนึ่งคืนหนึ่งของเขานะโยม50 ปีของเราเท่ากับวันหนึ่งคืนหนึ่งของสวรรค์ชั้นที่1นะ เนี่ยอานิสงส์ของการรักษา ศีลอุโบสถ หรือว่าศีล8เนี่ย ได้รับอานิสงส์มากมาย ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เราหมายเอาข้อนี้จึงกล่าวว่าราชสมบัติของมนุษย์ เป็นเหมือนของคนกำพร้าเมื่อเทียบกับสุขอันเป็นทิพย์ จะร่ำรวยขนาดไหนก็แล้วแต่โยม <laughs> ที่เป็นมนุษย์นะ อาจจะรวยสักหมื่นล้าน 70,000 ล้านหรือว่ารวยสักแสนล้านนะ เมื่อเทียบกับสวรรค์ชั้นที่1เทียบไม่ได้เลย ทีนี้ถามว่าคนที่รวยเป็นหมื่นหมื่นล้าน ถ้าไม่ทำบุญให้ทานรักษาศีลแปดไม่รักษาอุโบสถศีลเนี่ย ไม่ฟังธรรมะ ตายแล้วอาจไปตกนรกได้โยมเงินหมื่นล้านก็ทิ้งไว้ในโลกใบนี้ ให้คนอื่นเขาเอาไปใช้ต่อไปนะฮะ แต่คนบางคนยากจนหาเช้ากินค่ำ อาจจะไม่ค่อยมีเงินนะแต่ตั้งเจตนา สมาทาน ตั้งเจตนา สมาทาน ศีลแปดคือศีลอุโบสถเนี่ย นะเมื่อตายไป ด้วยอานิสงส์ของการรักษาศีลอุโบสถของเขาเนี่ย นะ เขาก็อาจจะได้เกิดในสวรรค์ชั้นที่หนึ่งคือสวรรค์ชั้นจาตุมาราชิกามีอายุถึง500 ปีทิพย์แล้วก็มีสมบัติเป็นทิพย์เนี่ย แต่คนที่มีเงินหมื่นล้าน ไม่ได้ไปเกิดนะ เพราะอะไรเพราะเงินหมื่นล้านถ้าไม่เอามาทำความดีเนี่ยมันเกิดในสวรรค์ไม่ได้โยม ถ้าเอาเงินหมื่นล้านไปทำความชั่ว ก็อาจจะตกนรกด้วยนะ เนี่ยดังนั้นอานิสงส์ของศีลเนี่ยจึงมีเยอะมากโยมนะ ศีลก็คือตัวปัญญาศีลก็คือตัวคุณธรรม ท่านบอกว่าปัญญาก็ดีคุณธรรมก็ดีประเสริฐกว่าทรัพย์เพราะปัญญาคุณธรรมป้องกันอบายภูมิได้แต่ทรัพย์ป้องกันอบายภูมิไม่ได้นะโยมนะ เนี่ยอย่างโดยเฉพาะ เรื่องอานิสงส์ของการรักษาอุโบสถศีลเนี่ย โยมก็คงจะเคยได้ฟังนะเรื่องของคนใช้ ของอนาถบิณฑิกเศรษฐีน่ะ ที่เขารักษาอุโบสถศีลเพียงแค่ตอนกลางคืนนะ แล้วก็ไม่ได้กินข้าวเย็นในวันนั้นตายไปเกิดเป็นลุกขเทวดานะโยมเห็นไหม เป็นคนใช้นะโยมนะ ตายไปเป็นลุกขเทวดา เศรษฐีบางคนอาจจะ ไม่ได้ไปเกิดเป็นลุกขเทวดานะ เศรษฐีบางคนไปตกนรกมากมายโยมในสมัยก่อนเพราะไม่เห็นคุณค่าของการรักษาศีล นะ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย100 ปีมนุษย์เป็นคืนหนึ่งของเทวดาชั้นดาวดึงส์30 ปีโดยราตรีนั้นเป็นเดือนหนึ่ง12 เดือนโดยเดือนนั้นเป็นปีหนึ่ง 1,000 ปีทิพย์โดยปีนั้นเป็นประมาณของอายุ เป็นประมาณอายุของเทวดาชั้นดาวดึงส์ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ข้อที่บุคคลบางคนในโลกนี้จะเป็นหญิงหรือชายก็ตาม เข้าอยู่อุโบสถอันประกอบด้วยองค์8ประการแล้วเมื่อตายไปพึงเข้าถึงความเป็นสหาย แห่งเทวดาชั้นดาวดึงส์นี้เป็นฐานะที่จะมีได้ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เราหมายเอาข้อนี้จึงกล่าวว่าราชสมบัติมนุษย์เป็นเหมือนของคนกำพร้าเมื่อเทียบกับสุขอันเป็นทิพย์ ถ้าเรารักษาศีลอุโบสถได้ก็มีสิทธิ์ที่จะเกิดในสวรรค์ชั้นที่2นะชั้นดาวดึงส์โยมมีอายุถึง 1,000 ปีทิพย์100 ปีของเราเท่ากับวันหนึ่งคืนหนึ่งของเขานะโยมสวรรค์ชั้นที่2เนี่ย ต่อมาโยมก็สวรรค์ชั้นที่3นะ สวรรค์ชั้นที่3นี้ก็คือว่าชั้นยามานะโยมตรงนี้อาตมาคงจะไม่อ่านละเอียดนะ สวรรค์ชั้นยามาท่านบอกว่ามีอายุถึง 2,000 ปีทิพย์โยม 2,000 ปีทิพย์ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ข้อที่บุคคลบางคนในโลกนี้จะเป็นหญิงหรือชายก็ตาม เข้าอยู่อุโบสถอันประกอบด้วยองค์8ประการแล้วเมื่อตายไป พึงเข้าถึงความเป็นสหายแห่งเทวดาชั้นยามานี้เป็นฐานะที่จะมีได้ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เราหมายเอาข้อนี้จึงกล่าวว่าราชสมบัติมนุษย์เป็นเหมือนของคนกำพร้าเมื่อเทียบกับสุขอันเป็นทิพย์ แม้จะมีทรัพย์สมบัติมากโยมในมนุษย์นะ ก็สู้ สมบัติทิพย์ของเทวดาไม่ได้ บุคคลจะได้สมบัติทิพย์ก็ต้องรักษาศีลโดยเฉพาะศีลห้าศีลอุโบสถ ต่อมาโยมสวรรค์ชั้นที่4คือชั้นดุสิตโยมท่านบอกว่า400ปีมนุษย์ เป็นวันหนึ่งคืนหนึ่งของสวรรค์ชั้นดุสิตโยม400ปีมนุษย์นะ อันนี้สวรรค์ชั้นดุสิตก็มีอายุถึง 4,000 ปีทิพย์ ถ้าใครรักษาอุโบสถศีล ก็มีสิทธิ์ที่จะเกิดในสวรรค์ชั้นดุสิต ต่อมาสวรรค์ชั้นที่5โยม ชั้นนิมมานรดีท่านบอกว่า800ปีมนุษย์800ปีมนุษย์นะเป็นคืนหนึ่งวันหนึ่งของสวรรค์ชั้นนิมมานรดี 8,000 ปีทิพย์โดยปีนั้น เป็นประมาณอายุของ เทวดาชั้นนิมมานรดีนะจะเป็นหญิงก็ตามชายก็ตาม รักษาอุโบสถศีลเนี่ย เมื่อตายไป ย่อมเข้าถึงความเป็นสหายของ เทวดาชั้นนิมมานรดี แล้วก็สวรรค์ชั้นที่6โยมชั้นสูงสุดชั้นสุดท้าย ท่านบอกว่ามีอายุถึง 16,000 ปีทิพย์โยม 1,600 ปีมนุษย์ เป็นคืนหนึ่งวันหนึ่ง ของ เป็นวันหนึ่งคืนหนึ่ง ของสวรรค์ชั้น ที่6โยมชั้นปรนิมมิตวสวัตดี บุคคลจะเป็นหญิงก็ตามชายก็ตามนะรักษาอุโบสถศีลอันประกอบด้วยองค์8เนี่ยเมื่อตายไปย่อมเข้าถึงความเป็นสหาย แห่งเทวดาชั้น ปรนิมมิตวสวัตดี นี้เป็นฐานะที่จะมีได้ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เราหมายเอาข้อนี้จึงกล่าวว่าราชสมบัติมนุษย์เป็นเหมือนของคนกำพร้าเมื่อเทียบกับสุขอันเป็นทิพย์ อันนี้พระองค์ก็ทรงตรัสสรุป ธรรมะ ตรงนี้ชักชวนให้พวกเราทั้งหลายเนี่ยเห็นคุณค่าของการ รักษาศีลนะ ท่านจะตัดต่อไปโยมฟังกันแล้วกัน บุคคลไม่พึงฆ่าสัตว์นะโยมอย่าไปฆ่าสัตว์นะ ไม่พึงถือเอาสิ่งของที่เจ้าของไม่ได้ให้ พึงเว้นจากเมถุนธรรมอันไม่ใช่ความประพฤติของพรหม เมถุนธรรมก็คือชีวิตคู่นั่นเองโยม ไม่พึงพูดเท็จ ไม่พึงดื่มน้ำเมา ไม่พึงบริโภคอาหารในเวลาวิกาล ในราตรีไม่พึงทัดทรงดอกไม้และของหอม พึงนอนบนเตียงบนแผ่นดินหรือบนเครื่องลาดด้วยหญ้าอันนี้เรียกว่าไม่ติดในกามนะไม่ติดในความสุขในเรื่องที่หลับที่นอนโยม บัณฑิตทั้งหลายกล่าวอุโบสถ8ประการนี้แล ที่พระพุทธเจ้าพูดถึงที่สุดแห่งทุกข์ทรงประกาศแล้ว พระจันทร์และพระอาทิตย์ ทั้งสองส่องสว่างไสวย่อมโคจรไปตามวิถีเพียงไร พระจันทร์และพระอาทิตย์นั้นก็ขจัดมืดได้เพียงนั้นคือเพียงแค่รัศมีส่องไปถึงนะ ถ้ารัศมีส่องไปไม่ถึง ตรงนั้นมันก็มืดมันก็ไม่สว่างนะ พระจันทร์และพระอาทิตย์นั้นก็ขจัดมืดได้เพียงนั้นลอยอยู่บนอากาศ ส่องแสงสว่างทั่วทุกทิศในท้องฟ้า ทรัพย์อันใดมีอยู่ในระหว่างนี้ คือแก้วมุกดาแก้วมณีแก้วไพฑูรย์อย่างดี หรือทองมีสีสุกใสที่เรียกว่าหตกะ พระจันทร์พระอาทิตย์และทรัพย์นั้นๆก็ยังไม่ได้แม้เสี้ยวที่16แห่งอุโบสถอันประกอบด้วยองค์8ประการ เปรียบเหมือนรัศมีพระจันทร์คมหมู่ดวงดาวทั้งหมดฉะนั้น เพราะฉะนั้น นั่นแหละ หญิงหรือชายผู้มีศีล เข้าอยู่ในอุโบสถอันประกอบด้วยองค์8ประการแล้ว กระทำบุญทั้งหลาย มีสุขเป็นกำไร ไม่มีใครติเตียน ย่อมเข้าถึงสวรรค์ วิทัตตสูตรที่2จบโยม โยมเป็นยังไงบ้าง <laughs> โยมฟัง อานิสงส์ของศีล5ก็ดี อานิสงส์ของศีล8ก็ดีโยมเนี่ยโยมคุ้มค่าเหลือเกินเนาะ มีโอกาสโยมควรจะรักษาให้ได้นะโยมนะ จะเป็นศีล5ก็ดี จะเป็นศีล8ก็ดีเนี่ย โยมถ้าเราไม่รักษาในชาตินี้ ก็ไม่รู้จะไปรักษาในชาติไหนแล้วโยมโอกาสที่เราจะได้ฟังพระสัทธรรม คำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าอันเป็นสัจธรรมธรรมะที่ ถึงพร้อมด้วยเหตุและผลผู้ฟังสามารถที่จะ น้อมพิจารณาตริตรองให้เห็น ตามเป็นจริงได้โยมเนี่ยธรรมะทั้งหมดที่โยมได้ฟังมา ถามว่ามีเหตุมีผลไหม ทรงคุณค่าเรียกว่าเป็น ท่านบอกว่าธรรมของสัพพุรุษนั้น ไม่คำคล้านะ ราชรถอันวิจิตร ที่ประดับตกแต่งอย่างดี ก็ยังเข้าถึงความคล่ำคร่าได้ แต่ธรรมของสัตบุรุษ หาคล่ำคล้าไม่ ธรรมของสัตบุรุษก็คือธรรมของพระพุทธเจ้าโยม ไม่มีการคล่ำคล้าตรัสอย่างไรก็เป็นอย่างนั้น ในอดีตตรัสไว้ว่าอย่างไรนะปฏิบัติให้ผลอย่างไรก็ให้ผลอย่างนั้น ปัจจุบันนี้ ได้ปฏิบัติให้ผลอย่างไรก็ให้ผลเหมือนกับในอดีต แม้แต่ในอนาคตโยม ถ้าเราจะปฏิบัติ ในอนาคต ในปัจจุบันให้ผลอย่างไร ในอนาคตก็จะให้ผลอย่างนั้นไม่มีการเปลี่ยนแปลงเรียกว่าเป็นสัจธรรมเป็นธรรมะที่ ไม่คล่ำคล้า เป็นสัจธรรมจริงๆโยม โอ้ก็ถือว่า ญาติโยมก็ฟังมามากพอสมควรโยมเกี่ยวกับเรื่องของ ศีลห้าศีลแปดอานิสงส์ของการรักษาศีลทั้งหลายเนี่ย ที่อาตมาทยอยนำมาอ่านให้ญาติโยมได้ฟังตั้งแต่ตอนต้นนะ โยมฟังแล้วก็ น้อมไปพิจารณากันแล้วกันนะ ว่าสมควรที่จะรักษา หรือไม่ในชีวิตหนึ่งของเราที่เราเกิดมาแล้วได้พบคำสอนอันประเสริฐนี้ เอาละวันนี้เวลาก็หมดลงพอดีโยมอาตมาภาพพระปริญญาปริญญาโน ต้องขอจากลาญาติโยมผู้ฟังไปก่อนขออวยพรให้ญาติโยมผู้ฟังทุกท่านจงประสบแต่ความสุขความเจริญ โดยทั่วหน้ากันทุกท่านทุกคนเทอญขอเจริญพร